ณีนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะพัฒนาเป็นฐานข้อมูล แล้วก็จะประสานความร่วมมือส่งข้อมูลเนี่ยให้กับทางสถานทูตเพื่อขยายผลและพิสูจน์ทราบต่อไปครับ แล้วก็
จึงได้ติดต่อทางสถานทูตอุซเบกิสถานนะครับ แล้วก็สถานทูตก็ได้พามาประสานกับทางมูลนิธินะครับ Nightline แล้วก็ OUR ในการที่จะคุ้มครองเหยื่อนะครับ แล้วก็ทำการ เรียกว่าคัดกรองเบื้องต้นนะครับ เพื่อดูว่าเป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์หรือไม่นะครับ จากนั้นก็ได้มีการแชร์ข้อมูลร่วมกับทางกองกำกับการ 2 กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับ แล้วก็จึงได้ทำการติดตามสืบสวนนะครับ เดี๋ยวโดยรายละเอียดของการทำงานทางในเคสนี้นะครับ ผมขอให้ทางพันตำรวจเอกพัฒน์พงศ์ศรีพินเพาะผู้กำกับการ 2 กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
ประเทศไปเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนนะครับ สายการบินที่เขาเดินทางไปปลายทางเนี่ยไปบาห์เรนนะครับ แล้วก็ส่วนผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของผู้เสียหายที่หลอกมาเนี่ย เดินทางออกนอกประเทศไปเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ไปประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยทั้งสองที่เนี่ยเราจะประสานความร่วมมือกับตำรวจสากลในการออกหมายแดง แล้วก็ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปครับ
ตัวผู้ต้องหาเขาออกไปคนเดียวหรือว่าพา
จากคำให้การของผู้เสียหายให้การว่า เขาพาเด็กในสังกัดอีกหลายคนซึ่งเป็นชาวอุซเบย์เหมือนกันนะครับว่าไปขายตัวที่บาห์เรนเนื่องจากเขาเห็นว่าที่บาห์เรนเนี่ยขายได้ราคาดีกว่าที่ประเทศไทยครับ
รวมๆน่าจะเขาน่าจะมีเด็กในสังกัดอะประมาณเท่าไหร่อะคะ
ประมาณ 17 คน
17 คนนี่คือเฉพาะช่วงระยะเวลาไหนถึงไหนหรือว่าตั้งแต่เริ่มพฤติการมาคะ
ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนาเนี่ยครับ
ตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนโดยเฉพาะตัวแม่เล้าเนี่ยเคยมีประวัติก่อเหตุลักษณะนี้มาก่อนไหมคะในพื้นทั้งในประเทศไทยเองแล้วก็ทั้งที่บาเลนะคะ
ถ้าในประเทศไทยไม่มีนะครับไม่มีประวัติแต่ว่ามีประวัติการเดินทางเข้าออกประเทศไทยหลายครั้งครับ ก็เชื่อว่าน่าจะมีพฤติการครับ
And investigation procedures.
ในการนี้เองสถานกงสุลใหญ่อุซเบกิสถานยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือด้านกงสุลและด้านกฎหมายที่เหมาะสมต่อไป เพื่อปกป้องสิทธิของพลเมืองในระหว่างการสอบสวนและการพิจารณาคดี
And lastly, I hope we will continue our cooperation between the related authorities of Uzbekistan and Thailand, including the signing of MOU and intergovernmental agreements related to protect human trafficking and illegal migration. Thank you. ขอบคุณครับ
จนมีปากเสียงและถูกแม่เล้าทำร้ายร่างกายครับผู้เสียหายจึงตัดสินใจหลบหนีออกมานะครับ แล้วก็มาติดต่อขอความช่วยเหลือที่สถานทูตอุซเบกิสถานที่กรุงเทพนะครับ
I am going embassy to passport. Yes.
Can you speak English?
Huh?
You speak English?
English?
Yes.
Yes, yes.
I just speak
Ruski.
Russia or Russian?
Русский тоже смогу.
Okay. I have a translator for you.
English
English okay? You have arrest warrant?
รัสเซียได้อยู่พี่
รัสเซียได้
เดี๋ยวให้น้องผมพูดก็ได้
Здравствуйте.
รัสเซียไปเลย
Здравствуйте. На русский знаю, я английский.
เม
No, small, not good my English.
A little bit about English.
Not good นะ โอเค
Как вы говорите по-русски или по-английски или
На русском удобно.
На русском?
Do you have ticket? Do you have ticket? Do you have ticket?
No, I wait. I tell my embassy, no problem, no.
ให้เขาดูหน่อยก็ได้